วันนี้พบกับ Yamakai Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ของที่ไม่ใช่รองเท้าฟุตบอลนะครับ ก็คือนี่ครับ เจ้ามาม่าเผ็ดตัวนี้ ซึ่งมีความเผ็ดระดับ 1 ล้านสโควิลนะครับ ซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ ก็ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะมีเผ็ดกว่านี้ไหม นี่นะครับ ก็ระดับความเผ็ด นะครับ อันนี้คือหลุดใหม่กิ๊กๆยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็ เรา จะมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนก่อนอื่นผมขอบอกนะครับ ว่าผมเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็จะมาลองกินดูนะครับ ว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ เรียบร้อยครับขาด ก็ตอนแกะถ้าเพื่อนๆไปซื้อลองชิมดูลองกินดูก็ค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่าสายมันขาดค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ข้างในนะครับก็จะมีนี่นะครับ ช้อน แบบหักๆนี้ไว้ทำนี้ ทำไงวะ อย่างนี้ปึ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ นี่นะครับมีซอสของมันนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวเส้น ของมาม่าตัวนี้ก็เป็นสีออก ดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน นะครับ นี่นะครับส่วนก็ระหว่างที่เรารอน้ำ ที่จะมาต้มเจ้านี่เดือดนะครับ นี่ครับผมก็มีตัวช่วยครับนี่ครับเป็นเป๊ปซี่นะครับเป็นแก้ว ผมขอบอกก่อนนะครับ ผมเคยกินเจ้าตัวนี้ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เผ็ดมากพอสมควรแล้วสำหรับผม ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้มันจะเผ็ด ขนาดไหนและต่างกันเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว จะลองมากินให้ดูนะครับ ว่า มันจะซีดซาดขนาดไหนนะครับ เอาละครับ ผมก็ไปใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวมารอกัน ประมาณสัก 2-3 นาที แล้วก็มาดูกันนะครับว่า โอเค ใกล้แล้วนะครับ เหลืออีกสักนิดหนึ่งน่าจะ นี่นะครับ โอเคน่าจะได้ที่ละเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปเทน้ำออกก่อนนะครับ นี่ครับผมก็เทน้ำออกหมดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ มาดูนะครับนี่ครับ เส้นก็จะออกสี น้ำตาล ม่วงดำๆประมาณนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ใส่ซอสนะครับแกะไงวะเนี่ย โอเคแกะนะครับก็ ช่วงใส่ซอสนะครับนี่นะครับ เนี่ยก็แทบจะหมดซองหมดเลยดีกว่านะครับ ก็มาคลุกกันนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ กลิ่นก็มีความ เผ็ดๆนะครับนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่คลุกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสีก็จะมีความแบบ มันเงานะครับ แต่ไปด้วย ซอส เรามาลองกินดูนะครับ เต้นเลย คำแรกที่กินเข้าไปนะครับก็ รู้สึก เหงื่อเริ่มแตกครับ ก็ มันจะไม่เหมือน เจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้คือ คำแรกเนี่ย มันจะยังไม่เผ็ดแต่อันเนี้ยเผ็ดแล้วเริ่มมาแบบเร็วมาก นะครับ ก็ เอาเรื่องครับก็เดี๋ยว ดูนะครับว่า จะกินได้หมดไหมนะครับ แต่เส้นเนี่ยนุ่มดีนุ่มอร่อยเลยครับ แต่ว่า ความเผ็ดเนี่ย โอ้ เผ็ดจริงครับ ก็ เผ็ด เอาเรื่องนะครับ บอกว่า ไม่สามารถบรรยายได้ครับว่ามันเผ็ดขนาดไหน เพื่อนต้องลองไปชิมดูนะครับ มันเผ็ดจริงๆครับ ไป ก็ผมขอพอเท่านี้นะครับเพราะว่าเผ็ดมากไม่ไหวยอมครับ ยี่ห้อนี้เผ็ดจริง confirm ก็ได้นี่ครับ หมูหยอง ก็คือกะว่าจะทำให้เสร็จก็คือโดยการกินให้หมดถ้วยนะครับ ก็ไปเติมน้ำมาเมื่อกี้ <coughs> ก็บอกได้เลยว่า ไม่เผ็ดมาก ก็ยังเหลือประมาณนี้นะครับ ก็กินมาม่าประมาณสัก 2-3 คำก็ ไม่ไหว ผมจะเพิ่มตัวช่วย ในการแก้เผ็ด ก็ นี่ มีน็อตก็ใช้หน่อย ไม่รู้จะช่วยได้ไหมครับ แต่ บอกเลยว่า ไม่เผ็ดจริง นะครับก็ สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่ได้นะครับก็ ไม่แนะนำนะครับให้กินนะครับ ว่า มันทรมานมาก อย่างผมเนี่ยกินเผ็ดไม่ได้หรอกกินได้แต่นะกินได้นิดหน่อย แต่ว่าอันนี้ไม่คิดว่ามันจะเผ็ด อะไรขนาดนี้นะครับก็ จะพยายามกินให้มันหมดนะครับ โอ้ย นี่นะครับก็มีหมูหยองบวกไปด้วย <coughs> แต่ พอใส่หมูหยองลงไปนะครับก็เหมือนจะลดความเผ็ด ลงได้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเผ็ดอยู่ดี นะครับ คือตอนนี้คือ โอ้ย น้ำมูกไหล เหงื่อแตกมาก ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับประมาณว่า2คำก็น่าจะหมดแล้ว เป็นการกินมาม่าเผ็ดที่ ทรมาน ที่สุดครั้งหนึ่ง เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะเผ็ดอะไรขนาดนี้ อันนี้ก็คงเป็น ครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับที่จะกิน แล้วก็ความอยากลองครับว่า เขาบอกว่ามันเผ็ด เราอยากลองว่า มันเผ็ดขนาดไหน กินหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ บอกเลยนะครับว่า เผ็ดมากนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ย ก็ อร่อยในแบบฉบับของมาม่าเผ็ดนะครับ ก็ ใครที่ อยากลองว่าเผ็ดขนาดไหน แล้ว reaction ของผมเนี่ย มันจริงหรือเปล่านะครับ ก็ลองซื้อได้นะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ 45 บาท แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีทุกสาขาหรือเปล่านะครับ ลองไปหากินได้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Yamakai Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ